วนาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 ปีพอดีค่ะ
แซยิดเลยเหรอคะแซยิดเลยเหรอคะ
นั่งรอปามี่ตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้าเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
แล้วเอามา500ให้คุณภาวนาไปซื้ออาหาร แล้วก็ของฝากด้วย
กลัวเก้าอี้หาย
มอไซค์มาเลยเหรอคะ แล้วหมวกกันน็อกเอาไว้ไหนอะคะหมวกกันน็อกเอาไว้ที่ไหนคะ ขอบพระคุณค่ะ
อยากมาแต่ อยากเห็นปามี่มากเลยนะ แต่ไม่ ได้มา
นี่ค่ะเราถ่ายรูปกันนะคะ มากับใครคะคุณชื่ออะไรคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ภาวนาค่ะ
คุณภาวนา
60 ปี
ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เขาต้องพูดชื่อจริงคุณจำไว้ คุณภาวนา คุณภาวนา คุณ
นานุสิทธิ์ค่ะ
ต้องมีนามสกุลตบท้ายด้วย คุณภาวนาชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ชื่อแต๋วค่ะ
สมส่วนค่ะ คุณภาวนาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 ปีพอดีค่ะ
60 ปีแซยิดเลยเหรอคะแซยิดเลยเหรอคะ ยังดูวัยรุ่น
อุ้ยนั่งรอปามี่ตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้าเนี่ย
คะคุณภาวนาได้เปิดร้านที่นี่ไหมคะหรือว่ามาเที่ยวงาน
เที่ยวอย่างเดียวเลยรู้ว่าปามี่มา
จริงเหรอคะเราได้ซื้ออะไรบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะอ๋อ
ไม่เชื่อหรอกค่ะคุณภาวนา
ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ทีมงานคะ เอาส้มตำเมื่อกี้ถ้วยเมื่อกี้กลับคืนมาเลยนะคะ วิ่งกลับมาเลยค่ะที่รถคุณเอาไปเก็บแล้วใช่ไหม แล้วเอามา500ให้คุณภาวนาไปซื้ออาหาร แล้วก็ของฝากด้วย
กลัวเก้าอี้หายอ่ะนั่งข้างหน้าเลยอ่ะ
คุณภาวนา เราถ่ายรูปกันสัก10 รูปไหมคะ
2 ปีก็ยังน่ารักอยู่ดูตั้งแต่ปามี่เด็กๆ
ขอบพระคุณค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอคะ แล้วหมวกกันน็อกเอาไว้ไหนนะคะ หมวกกันน็อกเอาไว้ที่ไหนคะ
มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างล่าง ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ข้างล่าง
โอ้
ไม่รู้เขาเก็บค่าจอดหรือเปล่า
คุณภาวนา เดี๋ยวหนูเอาค่าจอดให้คุณภาวนารอแป๊บนึงค่ะ ส่งเสียงให้กับคุณภาวนาผู้มีอายุ 60 ปีและยังวัยรุ่นขนาดนี้นะคะ เดินทางออกจากบ้านวันอาทิตย์เพื่อมาสนุกสนานกับทุกคนนะคะ คุณภาวนาคะ อย่าหาว่าหนูเป็นเด็กเป็นเล็กแล้วมาทำอะไรที่มันไม่สมควร ไม่หยุดเต้นค่ะ ถ้าหยุดเดี๋ยวหนูพาไปส่งค่ะ
กลับได้กลับได้ขี่กลับได้ดีใจขี่สบายเลยทีเนี้ย
เรากลับไปที่สมุทรสาครเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คนเดียวเหรอคะ
เดียวค่ะมาคนเดียวค่ะ
คุณภาวนามีลูกหรือว่ามี
มีค่ะแต่เขาอยู่คนละที่แม่ยังซิ่งอยู่ค่ะ
จริงค่ะ
เขาเลยปล่อยค่ะ
โอ้คุณภาวนา คุณภาวนาคะนี่ค่าจอดรถค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณภาวนา คุณภาวนา เอางี้ค่ะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้หนูเป็นเด็กก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ลำบากค่ะ คุณภาวนา ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มางานวันเกิดลูกในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ หนูเดินไปส่งค่ะ โอ้ยหัวใจมันบอกฉันบ่อยครั้ง